เลือกอาหารให้น้องสุนัขเลือกมาเรียนะคะ อีกหนึ่งกิจกรรมที่ลูกชอบมากๆ ก็คือเวลาที่ให้อาหารน้องหมาค่ะ หมามีของเบงกอ วันนี้เลือกให้อาหารเปียกยี่ห้อมาเรียนะคะรสไก่กับเนื้อวัวในน้ำเกรวี่ค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามาเรียเขามีหลายรสชาติมากๆเลยค่ะ ร่ำรวยชอบทุกรสชาติเลย ซึ่งบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะ สะดวกมากๆ เพียงฉีกซองก็สามารถเทได้เลยค่ะ 1 ซองมาจุกๆ 70 กรัมนะคะ กินเท่าไหร่เทเท่านั้นนะ ซึ่งพอเทสะดวกมากๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เบงกอชอบทำมากๆเลยค่ะ คือการให้อาหารร่ำรวยนั่นเอง ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แม่ชอบให้ลูกทำเพื่อที่จะให้ลูกเรียนรู้ที่จะแบ่งปันและรู้จักการให้ค่ะ ซึ่งรสชาติก็ไม่สามารถจะการันตีได้ว่าอร่อยไหม แต่ดูจากที่ร่ำรวยกินแล้วหมดเกลี้ยงแถมยังต้องเติมให้อีก แสดงว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ กินเกลี้ยงชามถ้วยแทบไม่ต้องล้างเลย ลองซื้อมา 3 รสค่ะ มีรสไก่กับเนื้อวัว รสไก่กับตับ แล้วก็รสทูน่าค่ะ ร่ำรวยชอบทุกรสเลย